คุณผู้ชมคะช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่สหรัฐอเมริกานะคะโดยสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายบังคับให้บริษัทแม่ของ TikTok นะคะขายหุ้นภายในหนึ่งปีไม่เช่นนั้นจะถูกห้ามใช้งานในสหรัฐคุณสวรักษ์คะตกลงแล้วมีผลบังคับใช้ ทันทีเลยไหมคะ
ยังค่ะเพราะว่าต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วต้องส่งต่อไปให้วุฒิสภาลงมติอีกรอบหนึ่งทีนี้ถ้าผ่านเนี่ยก็จะส่งต่อไปให้ประธานาธิบดีลงนามเพื่อบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไปค่ะ สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะลงมติด้วยคะแนนสามร้อยหกสิบเสียงต่อห้าสิบแปดเสียงค่ะเห็นชอบให้บริษัท ByteDance จากประเทศจีนซึ่งเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งมีผู้ใช้งานในสหรัฐมากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบัญชีจะต้องขายหุ้นภายในเวลาหนึ่งปีค่ะมิฉะนั้น TikTok เนี่ยจะต้องถูกถอดออกจากระบบปฏิบัติการทั้งของบริษัท Apple แล้วก็ Google แต่ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะจะต้องเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาอีกครั้งซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ถ้าหากวุฒิสภาเห็นชอบก็จะถูกส่งต่อไปให้โจไบเดนประธานาธิบดีเป็นผู้ลงนามเพื่อบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไปค่ะ ถามว่าทำไมสหรัฐต้องการให้บริษัทแม่ของ TikTok เนี่ยขายหุ้นนะคะหรือว่าเปลี่ยนตัวเจ้าของรายใหม่เนื่องจากว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยเกรงว่ารัฐบาลจีนอาจจะใช้แอปพลิเคชัน TikTok เพื่อการสอดแนมนะคะแม้ว่าทาง TikTok เนี่ยจะออกมาปฏิเสธ โดยตลอดก็ตาม ด้าน TikTok เนี่ยก็ออกแถลงการนะคะบอกว่าการลงมติของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐถือเป็นการย่ำยีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของชาวอเมริกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนทำลายธุรกิจเจ็ดล้านรายแล้วก็ยังปิดช่องทางที่สร้างรายได้ถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับสหรัฐเองอีกด้วยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากเรื่องการลงมติเรื่องของ TikTok แล้วเนี่ยนะคะในวาระเดียวกันสภาผู้แทนราษฎรยังลงมติเรื่องการให้เงินสนับสนุนแก่พันธมิตรทั่วโลกจำนวน
On the floor.
เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
The, the chair has said it. It the speakers are.
ในจำนวนนี้มีเงินสนับสนุนให้ยูเครน หกหมื่น ล้านดอลลาร์ สหรัฐ
On this vote, the ayes are three hundred eleven and the nays are one hundred twelve.
เงินสนับสนุนให้ อิสราเอลสองหมื่นล้านดอลลาร์ สหรัฐ
The bill is passed.
แล้วก็สนับสนุนให้ไต้หวันอีก แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ คะ
One voting present.
ซึ่งเงินสนับสนุนยูเครนเนี่ยได้รับความเห็นชอบสามร้อยสิบเอ็ดเสียงต่อหนึ่งร้อยสิบสองเสียงส่วนเงินที่ สนับสนุนอิสราเอล
The House will be in order.
ได้รับความเห็นชอบสามร้อยหกสิบหกเสียงต่อห้าสิบแปด เสียงค่ะ
The House will be in order.
แต่แน่นอนร่างกฎหมายทั้งหมดที่ว่ามาต้องผ่านการพิจารณาจากวุฒิสภาอีกชั้นหนึ่งก่อนนะคะและถ้าผ่านก็จะถูกส่งต่อไปให้ประธานาธิบดี สหรัฐลงนามนะคะกรณีเรื่องของ TikTok ในสหรัฐนี่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อพลเมืองไม่น้อยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้ TikTok เนี่ยกลายเป็นช่องทางหลักในการ จำหน่ายสินค้าแล้วก็บริการอย่างที่บอกไปว่า
ครับ
เจ็ด ล้านรายเนี่ยก็คือคนที่ลงบัญชีทำธุรกิจกับ TikTok หลายคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะคะก็เกรงว่าบัญชีที่สร้างไว้ยอด Follow ที่ติดตามไว้เนี่ยถ้า TikTok ใช้งานไม่ได้เนี่ยหายหมดเลยนะ
ครับ
อืม
กลายเป็นศูนย์ยอดที่สั่งสมมา ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ายอด Follow หายไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
คือทุกวันนี้ต้องยอมรับนะว่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยเขามีรายได้จากยอดผู้ติดตามนี่แหละ พอลูกค้าบริษัทต่างๆมาเห็นว่าคนนี้มียอดผู้ติดตามเยอะจ้างคนนี้รีวิวสินค้าดีกว่า ทีนี้ถ้าช่องทางนี้หายไป ชาวอเมริกันหลายคนก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อไป เพราะว่าถ้าย้ายแพลตฟอร์มเท่ากับว่าต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับ
ครับ
สะสมยอดผู้ติดตามใหม่
ครับมีความน่าสนใจตรงที่ว่า
ค่ะ
ถ้าไปดูสัดส่วนของจำนวนผู้ใช้งาน TikTok เนี่ยทั่วโลกแล้วแบ่งเป็นรายประเทศ
อืม
ค่ะ
สูงสุดอันดับหนึ่งคือชาวอเมริกันนะครับ
อืม
ยอดผู้ใช้งานสูงสุด
อืม
แน่นอนในมุมของ TikTok เองก็คงจะกระทบไม่น้อยเหมือนกัน แต่ว่าในมุมของชาวอเมริกันเอง ในฐานะที่อาจจะหลายๆ คนเป็นคนที่เป็น content creator เนี่ยมีคอนเทนต์มีคนติดตามเป็นจำนวนมาก ก็น่าจะกระทบหนักอยู่พอสมควรเหมือนกัน รวมทั้งอีกคนหนึ่งที่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบัญชี TikTok เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง
โจไบเดน
อืม
คุณโจไบเดน
อ่า
ประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งจะต้องเป็นคนลงนามกฎหมายฉบับนี้หลังจากที่ผ่านสวมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าทัวร์ก็ลงเหมือนกัน
อือฮึ
อืม
ผมไปดูใน TikTok ของโจไบเดนตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ สามแสน คน
อ๋อ
ปรากฏว่าก็ยังอัพคลิปปกตินะ
ค่ะ
ครับ
อัพคลิปต่อเนื่องวันหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยน่าจะอัพ สามสี่ คลิปเลย
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์ไม่ได้มีให้กำลังใจเลยครับ
ค่ะ
Keep TikTok ให้กำลังใจ TikTok กันเต็ม
โอ้
ทัวร์ลง TikTok ของโจไบเดนนะครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะต้องดูกันต่อนะครับว่าจะผ่านสวหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็โจไบเดนลงนามในกฎหมายฉบับนี้ปุ๊บ
ครับ
บัญชีของโจไบเดนเองก็ต้องปลิวด้วยสิ
สามแสนกว่าคนติดตามนี่หายไปเลยนะคุณ
หายเลย
อา
เออ
แล้วย้ายไปแพลตฟอร์มอื่นแทน
ครับ
อาจจะต้อง
แต่ดูแนวโน้มต่อให้สวลงมติผ่านจริงดิฉันคิดว่า TikTok ไม่น่าจะหายไปไหน
อ๋อ
เออ
เพราะว่าตอนนี้มีกระแสข่าวแล้วนะคะว่ามีนักธุรกิจหลายๆรายเนี่ยเริ่มระดมพันธมิตรและ
อ
ครับ
เพื่อรวบรวมเงินไปซื้อ
า
อ๋
กิจการ TikTok ต่อจาก
อ๋อ
อ
ByteDance นี่แหละ
ครับ
อืมอาจจะ
นะคะ
อาจจะมีวิธีในการหาทางออกอย่างถ้าเป็นกรณีของประเทศจีน
ครับ
อืม
TikTok ในจีนเองก็ถูกแบนเหมือนกัน แต่
อืม
อืม
เขาก็ใช้วิธีว่ามีแพลตฟอร์มอื่นที่ใช้ชื่อโต่วอิน
อ่
อืม
แต่เจ้าของเนี่ยถ้าไปดูแล้วก็อาจจะมีความเชื่อมโยงกับ
า
TikTok นี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะต้องดูแหละครับว่าในสหรัฐเองจะมีการปรับตัวกันยังไง
อืม
อาจจะเปลี่ยนเจ้าของหรือว่าผู้สัดส่วนผู้ผู้ถือหุ้นแทน
ค่ะ
ครับโอ้คุณสิริมานี่ยิ้มเลยนะฮะกะว่า
นะครับ
ค่ะ
จะทำอยู่นะฮะอะไรนะฮะรายรายการอะไรนะครับ
อ่า
ยังบอกไม่ได้
อ๋อยังเป็นความลับอยู่นะฮะ
ยังเป็นความลับอยู่นะคะ